เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ผมเอง LEELAB คลิปวิดีโอนี้จะเป็นข้อมูลของอสูรรับใช้ทั้งหมดของมุโคดะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาข้อมูลต่อจากนี้มีการ spoil นะครับ ใครที่ไม่อยากโดน spoil ขอให้กดข้ามคลิปนี้ไปก่อน อสูรรับใช้เป็นสิ่งที่เกิดจากการทำพันธสัญญากับ monster ในเรื่องนี้การทำพันธะเหมือนจะไม่ได้ยากเย็นอะไรแบบนั้นครับ monster สามารถเลือกทำพันธะเองก็ได้ หรือมนุษย์จะเลือก monster เพื่อทำพันธะก็ได้เช่นกัน การทำพันธสัญญาเองก็ทำได้ง่ายเหมือนการ shake hand ฝ่ายมนุษย์ไม่จำเป็นจะต้องยินยอมเพื่อทำพันธะก็ได้ แค่ monster เข้ามาสัมผัสตัวก็สามารถทำพันธะกันได้ทันที ซึ่งเงื่อนไขอาจจะขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของผู้ทำพันธะ หากฝ่ายที่จะทำพันธะแข็งแกร่งกว่า ฝ่ายที่ถูกทำพันธะก็ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธได้ เหมือนที่โดราจังสามารถทำพันธะกับมุโคดะได้โดยที่เขายังไม่ได้ยินยอมอะไรเลย หรือบางครั้งแค่ผู้ทำพันธะยอมรับจากภายในใจ พันธสัญญาก็เกิดขึ้นมาแล้วครับ เหมือนอย่างในกรณีของซุย สิทธิพิเศษในการทำพันธะมีอยู่หลายอย่างครับ อย่างแรก ท่านสามารถพูดคุยกับ monster ที่ทำพันธะได้ แต่ monster ตัวนั้นจะต้องเติบโตในระดับหนึ่งแล้ว monster ที่เพิ่งเกิดนั้นไม่สามารถสื่อสารได้ครับ โดย monster จะสื่อสารผ่าน telepathy หรือกระแสจิตกับผู้ทำพันธะ เพราะไม่ใช่ monster ทุกตัวที่จะสามารถพูดภาษามนุษย์ได้ ในส่วนของสิทธิ์โดยทั่วไป อย่างการช่วยเหลือซึ่งกันและกันของผู้ทำพันธะ สิทธิ์ที่จะไม่ทำร้ายกันเอง สิทธิ์ในการเชื่อฟังคำสั่งโดยเห็นชอบ แน่นอนว่าการยกเลิกพันธสัญญาเองก็น่าจะทำได้โดยง่ายเหมือนกันครับ แต่ทั้งสองฝ่ายจะต้องเห็นชอบ พันธสัญญามันจึงดูชิวๆตามเนื้อเรื่องครับ เราไม่จำเป็นจะต้องไปติดภาพจำว่ามันจะเหมือนกับเรื่องอื่นๆ เอาละครับ มาเข้าหัวข้อหลักของคลิปนี้กันดีกว่าครับ มากันที่อสูรรับใช้ตนแรกของมุโคดะ เฟนริว monster ในตำนาน ปัจจุบันมีชื่อว่าเฟล เขามีอายุ หนึ่งพันสิบสี่ ปี เลเวลปัจจุบันคือ เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด และจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ค่า status ต่างๆ ความแข็งแกร่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด พลังเวท เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด พลังโจมตี เก้าพันสี่ร้อยสี่สิบสอง พลังป้องกัน หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ความว่องไว เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่า status เหล่านี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตาม level up และจะเพิ่มขึ้นชั่วคราวตามอาหารที่ได้กิน เวทมนต์ธาตุที่สามารถใช้ได้ มีตั้งแต่ ดิน น้ำ ลม ไฟ น้ำแข็ง สายฟ้า ธาตุมิติ และการรักษา ในส่วนของ skill มีตั้งแต่ การประเมิน กรงเล็บเฉือน กายาเหล็ก ต้านทานการโจมตีทางกายภาพและเวทมนต์ เสริมพลังการต่อสู้ เฟลยังได้รับพรจากเทพและเทพีถึงสององค์ พรจากเทพีนินลิน เทพแห่งสายลม เสริมเวทมนต์ธาตุลมให้แก่เฟล พรคุ้มครองที่มอบเอฟเฟกต์ปราศจากโรคภัย การเจ็บป่วย และสถานะผิดปกติต่างๆ พรจากเทพแห่งสงคราม วาฮาน เพิ่มพลังในการต่อสู้ เป็นพรที่นักรบทั้งปวงอยากได้รับ เฟลเป็น monster ในตำนานที่มีชื่อเรียกกันว่าเฟนริวซึ่งเป็น monster ที่หายากและมีจำนวนน้อยโดยมันมีรูปร่างเหมือนหมาป่าขนสีม่วงอ่อนอมขาวขาทั้งสี่ย้อมด้วยสีแดงมันปรากฏตัวออกมาเมื่อครั้งล่าสุดราวๆสามร้อยปีก่อน เฟนริวถือเป็น monster ที่มีความแข็งแกร่งแค่มันเพียงตัวเดียวก็สามารถทำลายเมืองหรือประเทศได้แล้วอย่างไรก็ตามเฟนริวไม่ใช่ monster โดยทั่วไปที่จะออกอาละวาดไปทั่วมันไม่ทำร้ายใครก่อนเด็ดขาดหากไม่โดนคุกคามจริงๆ เฟนริวได้แอบตามกลุ่มของมุโคดะและปาร์ตี้นักผจญภัยที่กำลังเดินทางไปยังเมืองถัดไปโดยเขาได้สังเกตถึงการทำอาหารที่แปลกใหม่ของมุโคดะ ในตอนที่มุโคดะได้ใช้ monster Red Boar ที่คล้ายกับหมูป่ามาทำเป็นเมนูหมูผัดขิงเฟนริวได้เข้ามาหามุโคดะเพื่อที่จะกินเมนูนี้ด้วยเมื่อเขาได้ลองกินและพบว่ามันอร่อยมากๆเฟนริวได้ตัดสินใจที่จะทำพันธสัญญากับมุโคดะเพื่อที่เขาจะได้กินอาหารอร่อยๆแลกกับการที่เขาจะปกป้องและช่วยเหลือมุโคดะ แน่นอนว่ามันเป็นการบังคับที่มุโคดะไม่เต็มใจ โดยมุโคดะได้ตั้งชื่อให้ว่าเฟลและร่วมออกเดินทางไปด้วยกันอย่างไรก็ตามครับการมีเฟลคอยช่วยเหลือถือเป็นประโยชน์ต่อมุโคดะที่ไม่รู้จักใครในต่างโลกเป็นอย่างมากตั้งแต่การล่าวัตถุดิบความปลอดภัย และยังเป็นเพื่อนคอยคลายเหงาอีกด้วย วัตถุดิบที่เฟลล่ามายังทำเงินให้กับมุโคดะอย่างมหาศาล อีกทั้งนิสัยของเฟลนั้นก็ไม่ได้ดุร้ายหรือทำให้รู้สึกแย่เขาเป็นคนที่นิสัยดีและใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เนื่องจากเป็น monster ที่มีสติปัญญาทำให้พูดและอ่านภาษามนุษย์ได้อีกทั้งยังมีความรู้ที่สั่งสมมาอย่างยาวนานเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจเฟลยังถือเป็นสัตว์ขี่ที่มุโคดะใช้เดินทางได้อย่างรวดเร็วอาหารที่เขาชอบมากที่สุดก็คือเนื้อแทบทุกชนิดแม้ว่าหลังจากที่กินอาหารที่มุโคดะทำให้ตลอดจนทำให้เขากลับไปกินเนื้อดิบๆแบบเดิมไม่ได้แล้วก็ตาม อสูรรับใช้ตัวที่สองฮิวสลามสลามยักษ์ปัจจุบันมีชื่อว่าซุย ปกติสลามจะไม่มีเพศครับ แต่ในมังงะระบุว่าซุยเป็นเพศผู้ส่วนในนิยายระบุว่าเป็นเพศเมียปัจจุบันซุยมีอายุได้หกเดือน เลเวลปัจจุบันคือแปดสิบแปดและจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่า status ต่างๆความแข็งแกร่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก พลังเวท หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า พลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ พลังป้องกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ความว่องไว หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด status เหล่านี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตาม level up และจะเพิ่มขึ้นชั่วคราวตามอาหารที่ได้กิน เวทมนต์ธาตุที่ใช้ได้มีตั้งแต่ธาตุน้ำกรด และการฟื้นฟูในส่วนของ skill มีตั้งแต่การผลิต potion รักษา การแบ่งร่างการขยายตัวและความสามารถในการตีเหล็กหรือสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์ การก๊อปปี้อาวุธ ซุยยังได้รับพรคุ้มครองจากเทพและเทพีถึงสององค์ พรคุ้มครองจากเทพีแห่งวารีรูซันกาทำให้ซุยสามารถใช้เวทธาตุน้ำได้และเวทน้ำที่มาจากพรของรูซันกาจะสามารถใช้ดื่มได้เพราะปกติแล้วน้ำที่สร้างด้วยเวทมนต์จะไม่สามารถดื่มได้ครับเพราะมันมีเวทมนต์เจือปนแต่เวทมนต์ของซุยที่สร้างโดยพรของเทพธิดาแห่งวารีนั้นสามารถดื่มได้ทำให้พวกมุโคดะไม่จำเป็นจะต้องซื้อน้ำมาดื่มอีกอีกทั้งการโจมตีด้วยธาตุน้ำของซุยก็ยังเพิ่มขึ้นอีกด้วย พรคุ้มครองจากเทพแห่งช่างตีเหล็กเฮเฟตัสทำให้ซุยสามารถสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์ที่คุณภาพสูงขึ้นมาได้ อาวุธชิ้นแรกที่ซุยสร้างขึ้นมาคือ มีดมิทริลที่สามารถแล่ผิวหนังอันแข็งแกร่งของมังกรปัตตภีได้ ซึ่งพรของเทพธิดาจะมีเอฟเฟกต์ที่คอยคุ้มครองพวกโรคภัย หรือสถานะผิดปกติอีกด้วย มุโคดะได้พบ baby slime โดยบังเอิญ ซึ่งตอนนั้นซุยเพิ่งเกิดได้ สาม วัน ในนิยายเล่ม ห้า มีการบอกไว้ว่า ซุยเป็นสไลม์ที่หลบหนีมาจากภัยคุกคาม โดยซุยมีลักษณะเป็นสไลม์สีฟ้าอ่อนคล้ายลูกโบว์ลิ่ง มุโคดะที่เห็นว่าซุยเป็น monster ที่ดูปลอดภัย และดูน่ารักน่าเอ็นดู เขาค้นพบว่าซุยสามารถกินอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นขยะพลาสติก ขยะที่เป็น packaging ของอาหารที่เขาสั่งมาจากเน็ตซูเปอร์ ซุยก็สามารถกินได้หมด ทำให้ซุยถือเป็นตัวตนที่มีประโยชน์ต่อมุโคดะเป็นอย่างมาก เนื่องจาก skill item box ของมุโคดะส่วนใหญ่มีแต่ขยะที่เขาสั่งมาจากเน็ตซูเปอร์ทั้งนั้น เพราะด้วยความที่ไม่รู้ว่าจะเอาไปทิ้งที่ไหน เลยเก็บไว้ใน item box ก็สมกับเป็นคนญี่ปุ่นแล้วนะครับ อีกทั้งซุยยังสามารถทำความสะอาดพวกเครื่องครัวหรือจานชามได้ด้วย ซุยยังสามารถใช้เวทมนต์ธาตุน้ำที่ไว้ใช้ดื่มใช้อาบได้ โดยซุยได้ทำพันธสัญญากับมุโคดะ โดยที่เขาแทบจะไม่รู้ตัวเลย ในตอนแรกซุยไม่สามารถสื่อสารได้ เพราะอาจจะเป็นแค่ baby slime แต่พอ level up และเติบโตขึ้น ซุยก็สามารถพูดสื่อสารได้ โดยเป็นการสื่อสารผ่านกระแสจิต เดิมทีซุยเป็นเด็กที่มุโคดะสอนอะไรก็จำได้อย่างรวดเร็ว ซุยมีนิสัยเหมือนเด็กดูไร้เดียงสา ซุยเลยได้รับอิทธิพลที่ชื่นชอบในการต่อสู้มาจากเฟลด้วย โดยซุยมักจะอยากโจมตีศัตรูด้วยเวทมนต์หรือ skill ของตนเองอยู่บ่อยครั้ง และยิ่งเลเวลเพิ่มขึ้นเขาก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ซุยมักจะอาศัยอยู่ในกระเป๋าสะพายข้างของมุโคดะ อาหารที่ชื่นชอบมากที่สุดก็คือเนื้อ ซุยยังเป็นอสูรรับใช้ที่มีอายุน้อยที่สุดในเฟมิเลียอีกด้วย อสูรรับใช้ตนที่สาม พิกซี่ดากอน มังกรภูต ปัจจุบันมีชื่อว่าโดราจัง เป็นมังกรเพศผู้อายุ หนึ่งร้อยสิบหก ปี เลเวล สองร้อยสอง และจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ค่า status ต่างๆ ความแข็งแกร่ง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม พลังเวท สามพันสี่ร้อยหกสิบเก้า พลังโจมตี สามพันสามร้อยยี่สิบสี่ พลังป้องกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ความว่องไว สี่พันสี่สิบแปด พิกซี่ดากอนถนัดธาตุทุกประเภท เขายังได้รับพรคุ้มครองจากเทพแห่งสงคราม วาหาร เป็นพรที่ทำให้พลังในการต่อสู้เพิ่มขึ้น และจะมีเอฟเฟกต์ที่คอยคุ้มครองพวกโรคภัย หรือสถานะผิดปกติอีกด้วย โดยมุโคดะได้เจอกับโดราจังครั้งแรกที่ป่าอิสเทมที่อยู่ข้างเมืองแคลร์ เมืองแห่งสิ่งทอ มุโคดะได้รับภารกิจจาก guild master ในเมืองนั้น ให้ไปตรวจหาสาเหตุที่ช่วงนี้ monster เวนอมทารันทูราในป่ามีความดุร้ายมากขึ้น เพราะอยู่ดีๆพวกมันก็มีความก้าวร้าวมากกว่าปกติทำให้นักผจญภัยหรือชาวบ้านไม่สามารถเข้าป่า เพื่อไปเอาใยของมันมาทำพวกสิ่งทอจำพวกเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มหรืออุปกรณ์ต่างๆได้เลย กลุ่มของมุโคดะจึงรับภารกิจนี้และเข้าป่าอิสเทมไป ในระหว่างที่พวกมุโคดะกำลังพักกินข้าว ก็ได้มี Pixie Dragon ตนหนึ่งบินตามกลิ่นเกี๊ยวซ่าที่มุโคดะทำขึ้น ด้วยความที่มันเป็นมังกรตัวเล็กทำให้มุโคดะมอบเกี๊ยวซ่าส่วนหนึ่งให้มันกิน หลังจากได้กินเกี๊ยวซ่านั้นมันก็ชื่นชอบมากๆ มุโคดะคิดว่ามันคงเป็นแค่ลูกมังกรเฉยๆ เขาเลยให้อาหารมัน แต่เฟลก็อธิบายว่าแม้ Pixie Dragon จะมีรูปร่างที่เล็ก แต่มันก็ไม่ต่างจากเผ่ามังกรตามปกติ และถือเป็นสายพันธุ์ที่หายากมากๆ Pixie Dragon สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วเหลือเชื่อ พวกมันมีพลังเวทมหาศาลแต่ยังสามารถใช้ธาตุทุกธาตุในโลกนี้ได้ พวกมันถือเป็น monster ที่อยู่ด้านบนของห่วงโซ่อาหาร และมันสามารถสื่อสารกันได้ แต่ต้องพูดผ่านกระแสจิต ซึ่งทำได้กับผู้ทำพันธะ โดยมันพยายามที่จะขอเกียวซ่าเพิ่มจากมุโคดะ และจะทำพันธสัญญาด้วย หากทำให้มันได้กินอาหารอร่อยๆ การทำพันธะไม่ใช่เรื่องยาก ซึ่งโดราเองก็ได้ทำพันธะโดยที่มุโคดะไม่ทันได้รู้ตัวด้วยซ้ำทำให้มันกลายเป็นอสูรรับใช้ของเขาในที่สุด เนื่องจากมันไม่เคยกินอาหารอร่อยแบบนี้มาก่อนเลย โดราได้ทำพันธะโดยไม่ต้องคิดอะไรมาก มุโคดะได้ตั้งชื่อให้มันว่าโดราจัง ซึ่งเขาก็ไม่ชอบชื่อนี้เลยครับ เพราะมันดูง่อยเกินไป เขาอยากได้ชื่อที่ดูน่าเกรงขามกว่านี้ แต่มันก็ไม่ทันแล้วครับ ชื่อที่ตั้งไปแล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ทำให้เขาซึมไประยะหนึ่ง อย่างไรก็ตาม โดราจังเป็นมังกรที่โตเต็มวัยแล้วครับ โดยมันมีอายุถึง หนึ่งร้อยสิบหก ปี โดราได้เข้ามาในป่าอีสเทมเพราะต้องการหาอะไรใหม่ๆที่ท้าทายทำ เช่น การต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งเพื่อให้ level up เขาเลยออกล่าในป่านี้ สุดท้ายแล้ว monster ที่อาศัยอยู่ในป่านี้อย่างเวนอมทารันทูล่าก็ทนไม่ไหวกับการคุกคามของโดราจัง ทำให้พวกมันไล่โจมตีเขา ที่ป่าเกิดความวุ่นวายก็มีสาเหตุมาจากโดราจังนี่เอง ด้วยความที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง โดราไม่ค่อยเกรงกลัวต่อคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากนัก นอกจากเขาจะมั่นใจในเวทมนต์แล้ว เขายังมั่นใจในความเร็วอีกด้วย อาหารที่โดราจังชอบจะเป็นพวกเนื้อครับ ตราบใดที่ไม่ใช่เนื้อจาก Pixie Dragon ด้วยกัน เขาก็กินได้หมด อสูรรับใช้ตนที่สี่ Ancient Dragon ปัจจุบันมีชื่อว่ากอนจิ เป็นมังกรเพศผู้อายุ สามพันยี่สิบสี่ ปี เลเวล หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ และจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ค่า status ของ Ancient Dragon จะแบ่งออกเป็น สอง ร่าง เนื่องจาก Ancient Dragon มีการปรับขนาดจากที่ตัวใหญ่ให้ตัวเล็กลง เพื่อเหมาะแก่การกินอาหารที่มุคุดะจะทำไหว และสะดวกแก่การเดินทาง ในส่วนของค่า status ร่างปกติ ค่าความแข็งแกร่ง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบสาม พลังเวท สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด พลังโจมตี หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสิบเจ็ด พลังป้องกัน หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยหก ความว่องไว สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ค่า status ในร่างหดตัว ความแข็งแกร่ง หนึ่งหมื่นเก้าสิบหก พลังเวท หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด พลังโจมตี เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด พลังป้องกัน หนึ่งหมื่นสามร้อยหกสิบสี่ ความว่องไว ห้ พันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เวทมนต์ธาตุที่ใช้ได้มีดิน น้ำ ลม ไฟ น้ำแข็ง สายฟ้า ธาตุมิติ และการรักษา ในส่วนของ skill มีการประเมิน ลมหายใจมังกร stun ต้านทานการโจมตีทางกายภาพและเวทมนต์ ลดความเสียหายที่ได้รับ เขามี unique skill อย่าง Ancient Dragon Soul อีกด้วย กอนจิเป็น monster ในตำนานที่อยู่บนจุดสูงสุดของสายพันธุ์มังกร ครั้นเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อนเคยต่อสู้กับเฟล พวกเขาเลยรู้จักกันในฐานะศัตรู หลังจากศึกการต่อสู้ที่ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะ กอนจิได้เดินทางไปทั่วทุกทวีป และมาบรรจบลงที่ dungeon แห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าเอลมาน เขาได้จำศีลอยู่ใน dungeon แห่งเอลมาน ณ ชั้นล่างสุดกว่า สองร้อย ปี เป็นราชันแห่งเอลมานที่ปกครองที่นั่น จนกระทั่งมุโคดะเดินทางมาถึง dungeon แห่งนี้ กอนจิได้เผชิญหน้ากับมุโคดะที่บุกรุกเข้ามา แต่เขากลับถูกใจในรสชาติของสเต็กซอสกระเทียมที่มุโคดะทำขึ้น ทำให้เขาได้ทำพันธสัญญากับมุโคดะ และได้รับชื่อว่ากอนจิตั้งแต่นั้น เขาคอยติดตามและเดินทางไปด้วยนับตั้งแต่นั้น นอกเหนือจากความรวดเร็วแล้ว กอนจิยังถือเป็น monster ที่มีค่า status มากที่สุดในบรรดาอสูรรับใช้ รวมถึงอายุด้วยของมาโคโตะ อีกทั้งเขาจะเป็นมังกรที่แข็งแกร่งที่สุดอีกด้วย เดิมทีกอนจิเป็นมังกรที่มีเกล็ดสีดำขาวขนาดใหญ่ ซึ่งตัวโตพอๆกับภูเขา แต่กอนจิก็ได้ลดขนาดของตนเองลงให้เท่าๆกับเฟล เพราะมุโคดะไม่สามารถทำอาหารที่มากมายถึงขั้นให้เขากินอิ่มได้ในร่างยักษ์ การที่เขาหดตัวลงความสามารถก็ย่อมลดลงตามไปด้วย กอนจิมีอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลง เขามักจะทะเลาะกับเฟลอยู่บ่อยครั้ง แถมยังชอบทำอะไรตามใจตัวเอง โดยเขาเรียกมุโคดะว่านายท่าน ชื่อของกอนจิ มุโคดะได้เอาคำว่ามังกรผสมกับคำว่าโอจีซังที่แปลว่าปู่ ตา ชาชารา มันเลยกลายเป็นชื่อของกอนจินั่นเองครับ เอาละครับนี่คือข้อมูลอสูรรับใช้ทั้ง สี่ ของมุโคดะครับ ซึ่งในอนาคตก็อาจจะมีอสูรตัวอื่นๆโผล่มาอีกก็ได้ และผมค่อยมาอัปเดตให้ฟังอีกทีแล้วกันครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบายครับผม
So just don't get overwhelmed and you'll make it out, then you'll be just fine. I promise you don't have to worry about a thing. Don't let it break you down, you got me by your side. And when you feel the difference, it'll be night and day, night and day.